ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 30จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ครั้นทอดพระเนตรเห็นพวกกระเทย จึงตรัสถามด้วยน้ำเสียงปนพระสวนว่า พวกเจ้าน่ะมาทำไมกันหรือ ครั้นทรงทราบว่า พวกนางนำข้าวเปรี้ยวมาถวาย พร้อมทั้งได้สดับวิธีในการหุงข้าว อันประกอบด้วยองค์แปด ของมโหสถบัณฑิต ก็ทรงพอพระทัย ต่อมาไม่นาน เหล่าราชบุรุษก็มาสู่ปาจีนยวมัจจคามอีก พร้อมกับพระราชโองการว่า พระราชา เคยมีชิงช้าพลวนทรายอยู่อันหนึ่ง แต่บัดนี้ เชือกทรายเส้นเก่าเปื่อยขาดใช้การไม่ได้ จึงขอให้ชาวปาจีนยวมัจจคาม ฟั่นเชือกทรายเส้นใหม่มาถวาย หากฟั่นมาถวายไม่ได้ ก็จะปรับพันกหาปณะ ปัญหาของพระราชาในครั้งนี้ ได้สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับชาวปาจีนยวมัจจคาม ยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ท่านผู้เฒ่าถึงกับอุทานขึ้นว่า ตั้งแต่เกิดมาจนอายุปูนนี้แล้วนี่ ข้าก็เพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละว่า เขาเอาทรายมาฟั่นเป็นเชือกได้นะ ในที่ประชุม ทุกคนต่างก็บ่นพึมพำว่าจะทำได้อย่างไร ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน ว่าเคยมีเชือกทรายเกิดขึ้นในโลกนี้ ในที่สุดก็ตกลงกันว่า ปัญหายากอย่างนี้ คงต้องถึงมโหสถอีกเช่นเคย แล้วก็พากันนำปัญหานั้น มาขอความช่วยเหลือจากมโหสถ มโหสถ ครั้นได้รับฟังปัญหานั้นแล้วก็บอกว่า ไม่ยากอะไร ว่าแล้วก็เรียกบุรุษ ผู้เป็นตัวแทนของชาวบ้านมา แล้วแนะวิธีย้อนปัญหาให้ พร้อมกำชับว่า หากว่าพระราชาตรัสถามสิ่งใด จงอย่าได้แสดงอาการพลั่นพรึง ขอเพียงแต่กราบบังคมทูลพระองค์ไปตามนี้ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย วันรุ่งขึ้นบุรุษนั้น จึงได้ออกเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชา หลังจากได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ให้เข้าเฝ้าพระราชาได้ บุรุษผู้เป็นตัวแทนของชาวปาจีนยวมัชคาม ก็เข้าสู่ท้องพระโรง ด้วยความองอาจสง่าผ่าเผย เข้าไปคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ กราบถวายบังคมพระราชา ยังไม่ทันจะเงยหน้าขึ้น พระเจ้าวิเทหราชก็รีบตรัสถามว่า เจ้ามาจากบ้านปาจีนยวมัจจคามหรือ พระเจ้าค่ะ ข้าพระบาทเนี่ย มาจากหมู่บ้านปาจีนยวมัจจคาม ท้าวเธอทรงแปลกพระทัยไม่น้อย ด้วยทรงดำริว่า เมื่อวานนี้นะ เราเพิ่งจะสั่งให้ทำเชือกพลวนทรายไป นี่แค่เพียงชั่วข้ามคืน ก็มีข่าวมาถึงเราแล้วหรือ ครั้นดำริเช่นนี้แล้ว ก็มีรับสั่งถามว่า ก็เชือกสายที่เราสั่งให้พวกท่านฟั่นมานั้นน่ะ สำเร็จแล้วหรือ หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ แล้วบัดนี้น่ะมีอะไรคืบหน้าบ้างล่ะ ขอเดชะ พระองค์ผู้สมมุติเทพ ตามที่พระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้พวกข้าพระบาท ช่วยกันฟั่นเชือกสายนั้นน่ะ บัดนี้พวกข้าพระบาท กำลังเร่งทำตามพระราชประสงค์อย่างสุดกำลังความสามารถพระเจ้าค่ะ ก็ดีแล้วเจ้ามาเข้าเฝ้าเราด้วยกิจอันใดหรือ พระราชาตรัสถามด้วยพระสุรเสียงกึกก้องน่าเกรงขาม จนชายผู้นั้นเริ่มใจไม่ดี แต่ครั้นนึกถึงคำที่มโหสถเตือน ไม่ให้แสดงอาการประหวั่นพรั่นพรึงต่อหน้าพระราชา เขาก็รวบรวมความกล้า แล้วกราบทูลแด่พระราชาว่า ข้าพระบาทมาในที่นี้นะ ด้วยมีเหตุขัดข้องอยู่บางประการพระพุทธเจ้าค่ะ เหตุขัดข้องอะไรกัน พระราชาทรงซัก ข้าพระบาทกำลังจะกราบทูลพระองค์ในบัดนี้พระเจ้าค่ะ เจ้ามีอะไรก็ว่ามา พระองค์รับสั่งถามด้วยทรงแปลกพระทัย คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะ วานนี้น่ะ พระองค์เพียงแต่รับสั่งให้ฟั่นเชือกทรายมาถวายเส้นหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ทรงกำหนดขนาดให้แน่ชัดว่า จะให้ฟั่นกี่เกลียว และฟั่นในลักษณะใด พวกข้าพระบาทเนี่ยต่างก็ไม่แน่ใจ จึงกลับมาทูลถามขนาด และรูปแบบให้แน่ชัด เพื่อจะได้ทำมาถวายให้ถูกต้อง ตามพระประสงค์ ดังนั้นน่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดพระราชทานเชือกทรายเส้นเก่า ให้พวกข้าพระพุทธเจ้า นำไปดูเป็นตัวอย่างสักคืบหนึ่งก็เพียงพอแล้วพระเจ้าค่ะ พระราชาได้ทรงสดับดังนั้น ก็ทรงเปล่งพระอุทานขึ้นว่า เจ้าพูดอะไรกัน ในพระราชวังของเราเนี่ย ยังไม่เคยมีเชือกทรายแม้แต่คืบเดียว เราจะหาเชือกทรายมาให้เจ้าดูเป็นตัวอย่างได้อย่างไรกันล่ะ ชายผู้นั้น กราบทูลด้วยน้ำเสียงชวนให้สงสารว่า ขอพระองค์ทรงโปรดชาวปาจีนยวมัชคามด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เพราะหากว่าไม่มีตัวอย่างแล้วไซ พวกข้าพระบาทเนี่ย ก็คงไม่อาจฟั่นเชือกทรายได้แน่พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ได้ฟังดังนั้น แทนที่จะสงสาร พระองค์กลับทรงขุ่นเคืองไม่น้อย ตรัสด้วยพระสุรเสียงดังกึกก้อง เพราะเหตุที่ทรงรำคาญ เจ้านี่นะพิลึกคน ก็เราบอกแล้วอย่างไรล่ะว่าไม่มีไม่มี และก็ยังไม่เคยมีมาก่อนด้วยนี่ แล้วเจ้าจะให้เอามาแต่ที่ไหนล่ะ ครั้นท้าวเธอทรงตรัสเช่นนั้น ชายผู้นั้นก็ดีใจว่า เหตุการณ์ทุกอย่าง ช่างเป็นไปตามแผนที่มโหสถคาดการไว้ไม่มีผิด จึงทูลถามพระราชาไปตามอุบายของมโหสถว่า เมื่อในวังของพระองค์เอง ก็ยังไม่เคยมีเชือกทรายมาก่อน นั่นแสดงว่า ยังไม่มีใครได้เคยเล่นชิงช้าพรวนทราย หากว่าเป็นเช่นนั้นน่ะ ข้าพระบาทในนามชาวปาจีนยวมัชคาม ใคร่จะทูลถามพระองค์ว่าที่พระองค์รับสั่งให้ฟั่นเชือกพลวนทรายมาถวายนั้น พระองค์มั่นใจหรือว่า พวกข้าพระบาท จะสามารถนำมาถวายได้จริงๆพระพุทธเจ้าข้า ท้าวเธอทรงอึกอัก ประทับนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะรับสั่งถามว่า เจ้าเนี่ย ช่างย้อนปัญหาได้คมคายนัก ก็ใครเป็นคนส่งพวกเจ้ามาหรือ ขอเดชะพระบารมีปกเกล้า เขากราบทูลอย่างองอาจ มโหสถบัณฑิต บุตรชายของท่านสิริวัฒกะ เป็นคนส่งข้าพระบาท มากราบบังคมทูลอย่างนี้พระเจ้าค่ะ ท้าวเธอทรงสดับแล้ว พระหฤทัยก็เต็มตื้นไปด้วยพระปีติโสมนัส ถึงกับตรัสชื่นชมมโหสถสั้นๆ ผ่านชายผู้เป็นตัวแทนว่า อ๋อมโหสถบัณฑิตเองหรือนี่ ดีละ เจ้าจงกลับไปบอกมโหสถเถอะว่า เราพอใจในการย้อนปัญหาของเจ้ามาก ตรัสดังนี้แล้ว ก็ให้ส่งชายผู้นั้นกลับไป โดยได้พระราชทานรางวัลให้เขาตามสมควร จากนั้น จึงได้เรียกตัวท่านอาจารย์เสนกะมาหารือ เรื่องที่พระองค์ทรงตัดสินพระทัย ที่จะรับมโหสถ เข้ามาสู่ราชสำนัก แต่แล้ว ก็ถูกท่านเสนกะขอร้อง ให้ทรงยับยั้งเรื่องนั้นไว้ก่อนอีกเช่นเคย เมื่อขัดไม่ได้ จึงต้องทรงยอมไปตามนั้น ส่วนว่าพระองค์จะทรงมีปัญหาอะไรมาทดสอบปัญญามโหสถอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป